กิน เที่ยว นอน
สวัสดีค่ะ พบกันกับช่วงกินเที่ยวนอน EP สาม นะคะ วันนี้เราพากันมาที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้จะพามากันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าบาร์นะคะ เปิดกันตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ จนถึงตีสามเลยเปิดโหดมากแม่ ตำนานก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดที่ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะร้านนี้นะ แล้วดูการตกแต่งร้านของเขานะคะ เรียกว่าแปลกใหม่มาก เอ๊ะ หรือว่าแปลกเก่าดีอาแซวเล่นนะคะ ดูของตกแต่งในร้านนะคะ คือเป็นของสะสมรุ่นเก่าๆเลยนะคะ จัดเรียงแยกเป็นแบบหมวดหมู่ไว้อย่างเป็นระเบียบเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือเยอะมากค่ะ เดินดูของเพลินมากเลยค่ะ จนลืมไปว่า เอ๊ะ นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เรามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ มากันแล้วค่ะกับเมนูต้มยำหมูระเบิด คือหมูล้นชามมาแบบนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นเมนูต้มยำไข่เด้งก็น่าทานไม่แพ้กันนะคะ นี่ไข่เยิ้มๆมาแบบนี้เลยนะคะ น่าทานมากนะ มาค่ะ ในเมื่ออาวุธครบมือแล้วช้อนพร้อม ตะเกียบพร้อม โคเรโคเรเครื่องให้เท่าให้เข้ากันนะคะ และชิมเลยค่ะ เป็นไงคะ อาจุมาด้านข้างชิมไปแล้ว อร่อยมากนะคะ วายบอกเลยว่าชามเนี้ยวายไม่ปรุงนะคะ เพราะว่ารสชาติที่เขาปรุงมาให้เนี่ยคืออร่อยอยู่แล้วเลย และเมนูถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นเมนูลูกชิ้นหัวนมนะคะ ชื่อเมนูนะ อ่ะ อันนี้เขาจะแบบเป็นลวกลูกชิ้นมาให้เนาะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแบบเหมือนซีฟู้ดนะคะ ให้จิ้ม อ่า เป็น feel ลวกจิ้มนะคะ อุ๊ย อันนี้อร่อยนะคะ หนึบๆนะคะ ลูกชิ้นออกหนึบๆจัดคำใหญ่คำโตไปหนึ่งคำนะคะ อร่อยตาเหลือกเลยนะคะ และอันนี้ที่วายกำลังทานอยู่นะคะ จะเป็นเมนูต้มยำไข่เด้งนะคะ เพราะจะมีหมูเด้งห่อที่ไข่เนาะ อร่อยฟินมาก ฟินไหมคะ คุณฟ้าคือแซ่บออกปากเลยนะคะ ตามมาต่อกันเลยนะคะ วายจะพาบินไปทานของหวานกันที่โตเกียวค่ะ <laughs> อ่าไม่ใช่นะคะ อันนี้เรามาต่อกันที่ร้านเกียวโตชิคาเฟ่นะคะ สาขากำแพงเพชรค่ะ เข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ด้านในมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ ดูมุมสิเห็นไหม และระหว่างที่เรากำลังรอขนมที่สั่งไปเนาะ คุณฟ้าก็เริ่มทำการแสดงโชว์เนาะ อ่ะ ชวนไว้ด้วยนะคะ อ่ะ คุณฟ้าเริ่มแสดงโชว์นะคะ ตอนนี้ ขนมมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูบิงซูชาไทยนะคะอ่ะราดนมลงไปแบบนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้ตามด้วยไข่มุกไข่มุกนะคะ กินคู่กันเนาะ ตามด้วยไข่มุกลงไปแบบนี้เลยค่ะ ช่ำๆช่ำๆบิงซูที่นี่เขาเนื้อละเอียดมากเลยนะคะ เนื้อละเอียดฟูๆแบบนี้เลยนะ ให้มาแน่นๆเลยนะคะ มาค่ะ คำแรกกับของหวานวันนี้ อืม สดชื่นมากค่ะ สดชื่นเลย อร่อยมาก นอกจากเมนูบิงซูแล้วที่นี่ก็มีเมนูน้ำปั่นด้วยนะคะ เราก็จะเป็นเอ่อโดนัทนะคะ โดนัทนะ เป็นไงบ้างนะคะ ดูน้องโดนัทหน้าตาน่าทานมากนะ บอกเลยแป้งเป็น feel แบบนุ่มๆนะคะ นุ่มๆหนึบๆนะ อ่ะหนึ่งคำโตๆกับน้องโดนัทค่ะ อร่อยหอมมาก เมื่อตุนเสบียงเต็มท้องกันแล้ว เราก็พามาเที่ยวกันต่อเลยนะคะ ที่เที่ยววันนี้นะคะจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่มีความเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปีเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ศาลหลักเมืองกำแพงเพชรนะคะ เป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่ประชาชนให้ความเคารพสักการะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันจะมีประชาชนเข้ามาสักการะกันเรื่อยๆนะคะ ตลอดทั้งวันเลยนะคะอ่ะอันนี้จะมีเป็นบายสีเนาะ มีเป็นบายสีเราสามารถเลือกเป็นบายสีไปสักการะก็ได้นะคะ
Wow. Oh no!
หลังจากไปทัวร์กันมาทั้งวันแล้วนะคะ วันนี้วายจะพามาหาที่นอนกันนะคะ ที่บิ๊กซีกำแพงเพชรนะคะ กับช็อปชุดเครื่องนอน Satin นะคะ อันนี้จะเป็นหมอนข้างนะคะ สินค้าที่วางอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นราคาโปรโมชั่นนะ โปรแรงมากนะคะ สินค้าทุกตัวนะคะอ่าเขาจะติดป้ายราคาไว้ให้เลยนะ ติดป้ายราคาไว้ให้เราดูเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าใครที่ได้เห็นราคาก็คือราคาโดนอกโดนใจแน่นอนนะคะเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เออลายน่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ และชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นอนปิกนิกนะคะ ลายลิขสิทธิ์แท้นะคะ วีแบแบนะคะ และตามวายมาเลยค่ะ เดี๋ยววายจะพาเข้าไปชมด้านในช็อปกันค่ะ นี่เลย สาขานี้นะคะ เขาขนเตียงออกมาโชว์นะคะ เยอะมากนะคะ สามารถนะเข้ามาลองนั่งมาลองนอนกันก่อนได้เลยนะคะ ใครชอบ feel นุ่มๆ feel แน่นๆ หรือ feel เด้งๆนะคะ เลือกกันได้แบบตามที่ชอบเลยนะคะ และเหมือนเคยค่ะ topper นะคะ เราก็มีนะคะ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้ พี ซี เขามาโชว์แบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้ม และโซนทางด้านนี้จะเป็นพวกหมอนหนุนนะคะ อ่ะและนี่เลยนะคะ ที่นอนปิกนิกวีแบแบนะ แบบที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เขามีให้เลือกหลายสีหลายแบบหลายลายเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าปูสีเขียวที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าตรงตู้กระจกนะคะ ทั้งเซตนะคะ ทั้งเซต หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วผ้านุ่มมากนะ ผ้านวมนุ่มมากนะคะ และทั้งเซตเขาก็จะมีปลอกหมอนหนุนสองใบนะคะ ปลอกหมอนข้างสองใบนะคะ ผ้าปูที่นอนหนึ่งผืน แล้วก็ผ้านวมนะคะ ไปอีกเลยหนึ่งผืนนะคะ นี่เป็นเซตครบชุดแบบนี้เลยนะคะ และถ้าหากใครยังไม่รู้นะคะ ที่นี่เขามีผ้าขนหนูด้วยนะคะ ของแบรนด์ซาตินพัทนะคะ มีให้เลือกหลายขนาดเลยนะคะ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะคะ สามารถมาเลือกดูได้เลยนะคะ ชอบเป็นโทนสีไหนนะ และอย่างที่เราพลาดกันไม่ได้นะคะ กับชุดผ้าปูที่นอนนะคะ สาขานี้จัดหนักจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะลายการ์ตูนลิขสิทธิ์นะคะอ่าหรือจะแบบลายกราฟิกลวดลายกราฟิกนะคะ อันนี้หรือจะเป็นสีพื้นนะคะ สาขานี้จัดหนักของแน่นจัดเต็มเอามาให้เลือกกันเลยนะคะอ่ะอันนี้เป็นโทนสีเดียวกับชุดวายเลยเหมือนกันเลยนะคะ โทนนี้นอนยังไงให้กลืนไปกับที่นอนนะคะ ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะคะ มาต่อกันที่โซนชุดเครื่องนอนแบบครบเซตนะคะ มีมาให้เลือกเยอะไม่แพ้กันนะคะ แล้วหากใครนะคะที่กำลังมองหาผ้าปูเสริมดวงอยู่นะคะ เราก็มีมาลงให้กันตามราศีเลยนะคะ กับคอลเลกชันนะคะ Lucky Me Lucky Moo นะคะ ครบเซตนะคะ เพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และตามวายมาค่ะ จะพาไปดูด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นผ้าเช็ดผมนะคะ ลายลายการ์ตูนลิขสิทธิ์แท้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ลายน่ารักมากนะคะ มีทั้งขนาดผ้าเช็ดผมหรือผ้าเช็ดตัวนะคะอาสามารถเลือกขนาดได้เลยนะคะ และอย่าลืมกันนะคะช็อปเราอยู่ที่ Big C กำแพงเพชรนะคะ อยู่ที่ชั้นสองนะคะ ขึ้นตรงมาที่ชั้นสองเลยนะคะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ วายขออนุญาตเตรียมตัวเข้านอนก่อนนะคะ เตรียมพบกันใหม่นะคะกับ อี พี สี่ อี พี หน้านะคะ